สวัสดีครับ วันนี้เช้าวันที่2ของการมาเล่นสกี วันนี้หนาวมากแล้วก็หิมะตกหนักมากๆ นี่นะครับ ที่พักของเราอยู่ติดกับลานสกีเลย สุดยอด ไปกัน <laughs>
<laughs> หิมะเข้าตา
เป็นยังไงบ้างครับ
หนาว
เช้าวันที่2วันนี้เราจะเล่นได้ใช่ไหมคะ
Hope so.
ขนตาไม่มีเก็บหิมะไว้ด้วย
Yeah.
ไม่มี ถอยมาอีก <laughs>
えっと、
หิมะตกหนักมาก สวยมาก
と、
ไปครับ สโนว์บอร์ดวันที่1ครึ่ง ก็เอาเรื่องอะน้องๆ น้องอุ้มเก่งมากเลย เล่นแค่วันครึ่งดูดิ สวัสดีครับ วันนี้วันที่3แล้วนะครับ วันนี้เรานั่งกอนโดล่าขึ้นมาเล่นข้างบน เมื่อวานแล้วก็ขึ้นมาแต่ว่าแบต GoPro มันเย็นเกินไปแบตมันหมดนะครับ ก็เลยไม่ได้ถ่ายเลย แต่วันนี้เรากำลังฝึกเพิ่มนั่นแหละ ลอง toe side heel side ไปเรื่อยๆ แล้วก็ connect curve นะครับ yes ไปกัน
วันนี้วันที่3ของการสโนว์บอร์ด
เล่นไปกี่รอบแล้วลูก
ปวดหลังมาก หลังจะเดาะ ปวดทั้งตัว ปวดแขน ปวดหลัง ปวดขา ปวดคอ ปวดทุกอย่าง
แต่ชอบเนาะ
ใช่
<laughs> We getting better. Peanuts. Okay, 1, 2, 3. Oh, かわいいね。ありがとうございます。 Okay. น้องอุ้มกลับไปออนเซ็นแล้วนะครับ ตอนนี้เหลือผมคนเดียว แล้วผมก็มาเส้นสีแดงแล้ว ชันดี แล้วเราก็เน้นเบรกลงมาอย่างเดียว หิมะตกหนักมากดูทาง กำลังจะกลับที่พักนะครับ เก็บอุปกรณ์ แล้วก็เปลี่ยนชุด กินข้าว Yes ลงไปอีกแล้วเหรอ <sighs> สวัสดีครับ ตอนนี้5 โมงกว่าแล้ว หลังจากเราเล่นเสร็จวันที่3เรากำลังจะไปกินโอโคโนมิยากิ
ใช่
5 โมงกว่าแล้วแต่ว่ามืดเร็วแล้วก็หิมะตกหนักมาก ตกหนักฟุด
ทางนี้สวยมากเลยเธอ
ๆสวยสวย <laughs> คนเยอะนะครับ แล้วก็เชฟมีคนเดียว เก็บตังค์ก็คนเดียว ทำก็คนเดียว สุดยอด โอ้น่ากินมาก ประสบการณ์ 36 ปีของลุง สวัสดีครับ นี่วันสุดท้ายของเราแล้ววันที่ 4 รู้สึกยังไงบ้าง
เหนื่อยมากเลยค่ะ
ใช่ครับ
ตอนนี้เราอยู่บนกานโนล่า
กราโนล่าไม่มีนั่นอาหารเช้า
กอนโนล่า
ตอนนี้มันลิฟต์เฉยๆ
สูงมากน่ากลัวมาก
จะแนะนำว่า
ไม่ไหวแล้ว
เราไม่ควรมาเล่นวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ซึ่งเป็นวันหยุดของคนญี่ปุ่น คนจะเยอะมาก เราไม่ได้ถ่ายพี่ถ่ายลงไปข้างล่างสิ เขา
คนเยอะมากคนต่อแถว
ต่อแถวซื้อตั๋วกันอยู่ แล้ววันนี้ sunny day แต่ว่าหมอกลงหนามาก
หมอก
ก็คือขาวไปหมดไม่เห็นเลยเลย
โอ้ยน่ากลัวมันสูงมากเลยทุกคน
ไม่สูง เย่
เจอกัน
นี่นะครับ วันเสาร์เช้า
อุ้ยเริ่มหนาวแล้วอะ
มองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะเบบี อะไรนะ ตอนนี้นะครับ ผมขึ้นมาสูงกว่าจุดที่เรานั่งกอนโดล่ามาอีกนิดนึง นั่งกระเช้าอันนี้ขึ้นมา อันนี้นี่ ตอนนี้น้องอุ้มกลับไปอาบน้ำนะครับ เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนแล้ว เพราะว่าเย็นนี้เราจะนั่งกลับโตเกียวกัน โอเค เล่นต่อ ตอนนี้เราขึ้นมาอันบนสุดแล้วนะครับ นี่เป็นกระเช้าอันสุดท้ายของเขาลูกนี้ เย้ สวยมาก เราจะลงแล้วกลับที่พักเปลี่ยนชุดนะครับ ขึ้นรถบัสกลับโตเกียว yes โอ้ โคตรสวย สวัสดีครับ วันนี้เช้าวันสุดท้ายแล้ว
Last day in Japan.
ใช่ เรากำลังจะไป กินอะไรนะ
Sushi.
กินซูชิ แล้วก็จะไปเดินช้อปปิ้งที่โอโมเตะซันโด
In Shinjuku.
ชินจูกุ นะครับ เรามาร้านซูชินะครับ คนเยอะมาก คนเยอะมากเลย เรามาก่อนร้านเปิดครึ่งชั่วโมง ก็ยังดีหน่อย แล้วนะครับ หลังจากรอมาประมาณชั่วโมงหนึ่ง ได้แล้ว Oh my god ไหนรีวิวสิ
อร่อยมาก ดีแบบ
อร่อยอร่อย
はい、ありがとう。
Thank you. โอ้โห
こんばんは เขาดูตะกากตะกามาก
เรากำลังนั่งรถไฟกลับไปที่สนามบินฮาเนดะแล้วครับ
Finally.
แล้วเราจะกลับบ้าน
กลับบ้านกัน ผ่านไป10 วัน
สนุกไหม
สนุก
เหนื่อยไหม เมื่อยไหม ปวดตัวไหมครับ ไม่ไหมครับ
ไม่
เล่นสกีไหม
ไม่ เราเล่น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 ค่ะ
เจอกันที่สนามบินครับ